สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นประธานสภาสังคมสงเคราะห์นำทีมศิลปินดาราร่วมกิจกรรมจิตอาสาโครงการน้ำพระทัยพระราชทานร่วมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนำทีมศิลปินดาราจิตอาสาค่ะอาทิบอยพิษณุจุธานิ่มสกุลหม่ำจกมกเพชรทายวงคำเหลาและเหล่าศิลปินจากรายการ The ห้าสิบสอง Arena ร่วมกันปรุงอาหารและแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่บริเวณเต็นท์ถวายอาหารพระราชทานสนามหลวงซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ โดยทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดกิจกรรมภายใต้โครงการน้ำพระทัยพระราชทาน ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าในวันนี้ทางสภาสังคมสงเคราะห์ได้มาร่วมกับพี่น้องศิลปินดาราจิตอาสานำโครงการน้ำพระทัยพระราชทานที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงพระราชทานให้กับทางสภาสังคมสงเคราะห์มาประกอบอาหารและแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อร่วมถวายความอาลัยแด่แม่แห่งแผ่นดินด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับวันนี้มากับพี่น้องศิลปินดาราส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่นะครับอย่างพี่บอยพิษณุเนี่ยครับเคยได้รับรางวัลลูกกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับพี่หม่ำก็เป็นจิตอาสาของสภาสังคมสงเคราะห์วันนี้เรานำโครงการน้ำพระทัยพระราชทานที่พระพันปีหลวงเนี่ยครับพระราชทานโครงการให้กับสภาสังคมสงเคราะห์คือจัดอาหารกลางวันเลี้ยงผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสปกติเราจะเลี้ยงที่สภาสังคมสงเคราะห์ทุกวันนะครับแต่ในห่วงนี้นะครับเราย้ายครัวที่เป็นโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเนี่ยมาประกอบอาหารมีเชฟจิตอาสาต่างๆนะครับรวมไปถึงศิลปินดารานักแสดงต่างๆลูกกตัญญูก็ดีแม่ดีเด่นแห่งชาติก็ตามเนี่ยครับเรามาร่วมถวายความอาลัยแม่แห่งแผ่นดินของเรานะครับโดยการทำอาหารเลี้ยงพี่น้องที่จะมากราบสักการะพระบรมศพครับครับโครงการน้ำพระทัยพระราชทานของพระพันปีหลวงจะตั้งอยู่ที่สนามหลวงจนเสร็จสิ้นภารกิจนะครับส่งเสด็จแม่ของเราให้ถึงสวรรค์นะครับ
ทางด้านศิลปินจิตอาสาคุณบอยพิษณุจุฑานิ่มสกุลได้กล่าวถึงความรู้สึกในการเข้าร่วมว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่านเพราะผมเกิดในรัชกาลที่เก้าและเติบโตมาพร้อมกับภาพที่เห็นพระองค์ท่านทรงตามเสด็จในหลวงอยู่เสมอทรงงานหนักและดูแลประชาชนมาโดยตลอดวันนี้สิ่งที่เราทำอาจไม่ใหญ่โตแต่เป็นสิ่งเล็กๆที่ตั้งใจทำจากใจเพื่อถวายแด่พระองค์ ในส่วนของคุณหม่ำจกมกเพชรทายวงคำเหล่าได้กล่าวว่าผมเป็นคนติดครอบครัวมากแต่พอได้มาทำงานกับแฟนคลับและคนในครอบครัวแบบนี้ก็รู้สึกอบอุ่นใจเห็นคนกินอาหารแล้วมีความสุขโดยเฉพาะบางคนที่อาจไม่เคยได้กินแบบนี้มาก่อนแค่ให้ได้เห็นรอยยิ้มของพวกเขาก็รู้สึกดีใจถึงจะเป็นแค่ข้าวไข่เจียวจานหนึ่งแต่มันคือความสุขเล็กๆที่เราได้ส่งต่อ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติกับตัวเองนะครับว่าครั้งหนึ่งได้มีโอกาสได้ถวายงานพระองค์ท่านครับเพราะจริงๆแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็จะเห็นพระองค์ท่านเนี่ยเผอิญผมเกิดในรัชกาลที่เก้าเนาะเราก็จะเห็นพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จตามในหลวงตลอดแล้วก็ทรงงานหนักมากอะไรเงี้ยแล้ววันนี้แบบพระองค์ไม่อยู่กับเราแล้วเรามีมีความรู้สึกว่าเราทำคืนบ้างอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันใหญ่โตอะไรมากมายแต่มันก็คือเป็นสิ่งที่เราแบบตั้งใจที่อยากจะมาทำมาช่วยอะไรเงี้ยครับยินดี
เราคนไม่เคยกินมาก่อนนะเอาแค่ไข่เจียวก่อนดีกว่าไข่เจียวมันก็เป็นอาหารคนคนไทยอยู่แล้ว มันก็มีความสุขครับ แล้วก็เป็นเกียรติกับครอบครัวด้วยมาถวายงานวันนี้ด้วยครับ
สำหรับโครงการน้ำพระทัยพระราชทานในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความสามัคคีและน้ำใจของพี่น้องชาวไทยที่ร่วมกันทำความดีตามรอยพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวงอันเป็นแบบอย่างแห่งความเมตตาและการแบ่งปัน